พี่สุเมธ
ครับ
พี่มีอาการยังไงมาบ้างคะวันนี้
คือมันปวดมานานสักพักแล้วล่ะคือปวดหลังแล้วก็ร้าว ลงก้นลงขาเนี่ยครับขา
สะโพกปวดไหมคะ
สะโพก
ตรงคอบ่าไหล่ปวดไหม
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มี
คะซ้ายหรือว่าขวาเป็นข้างไหน
จริงๆจริงๆเป็นสองข้างแต่ว่าข้างขวาเนี่ยจะหนักจะหนักกว่า
ข้างขวาจะหนัก
ใช่ครับ
โอเคพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
มีเบาหวานแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อความดันเป็นไหม
ไม่เป็นความดันครับ
โอเคพี่อายุเท่าไหร่ละคะ
52ครับ
52โอเคเดี๋ยวดูให้นะคะ
ได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เบาไหม สะโพกเบาเลยเนาะเยอะเลยใช่ไหม
ครับเยอะ
เบาขึ้นเยอะไหม
เบาเยอะเลยครับ
เมื่อกี้ตอนแรกตอนก่อนทำมันปวดอยู่ระดับไหน
มันปวดเยอะครับ
ปวดเยอะแล้วตอนนี้
ถ้า10ก็เป็น8ครับ
8-9แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ เกือบไม่มีเลยครับ
เกือบไม่มีเนาะแล้วความชา
ความชาก็ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะความชาลดลงไปเยอะเลยยังชาลดเยอะไหม
ชาลดเยอะครับ
ลดเยอะเนาะเออดีละ
ปกติเท้าพี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มเท้าไม่ค่อยรู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยเราทำให้รากเท้าจะมีความรู้สึกมันไม่ได้มาจากเบาหวานมันมาจากตรงนี้แหละเลือดมันวิ่ง
สี ความแตกต่างเลยนะ
อันนี้แดงละ
มีเลือดแล้ว
นี่เนาะ นี่ถ้าเราไม่ทำนะมันอาจจะต้องถูกตัดเนาะ
ใช่
แล้วก็เข้าใจผิดว่าเป็นเบาหวานอย่างเดียวเนาะ เนี่ยเราต้องให้เลือดมันวิ่งมาเรื่อยๆจะได้เซฟมันไว้ได้เนาะ
พี่เบากี่เปอร์เซ็นต์คะจาก
เบาไปเยอะเลย
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
80นะครับ
80%
โอ้โอเคแล้ว
โอ้ โอเค
ไม่มี
อืมขอบคุณมากค่ะ
เหมือนตัวเขาเบี้ยวแบบข้าง
คือใช่ครับเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีแหละ
เออ เออ
มันไม่มีกล้ามเนื้อประคอง
นั่งได้ไหม
มันไม่ใช้ทั้งตัว
ปกติเขาจะนั่งขัดสมาธิขาไม่สุดอะค่ะ
นั่งได้นะ อ่า โอเค
ขัดสมาธิได้ไหมปกติขัดสมาธิไม่ค่อยได้
เราอ่ะลองไหมอ่ะลองนั่งดูครับ
ลองนั่งดูเพราะว่าทำไปแล้วมันเบาแล้วลองนั่งดู มันจะมีติดอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เยอะ
อืมมันยังยกอยู่
มันไม่ลง
เรายังไม่ได้ทำด้านหน้านะวันนี้พอละเอาแค่นี้ก่อน
ได้
ได้ไหมวันนี้ได้ไหม วันนี้ให้คะแนนคุณหมอกี่คะแนน
เป็นเท่าไหร่
เต็ม10
เต็ม10ครับ
ให้10เลยเหรอโอเคอ่ะหมอเนาะเดี๋ยวค่อยมาทำต่อครับยินดีครับ